สวัสดีจ้า ทำอะไร อบปลาทูมันพี่น้อง ปลาทูมันนะคะ ปลาทูมันไม่ใช่ปลาทูเรา อบเพื่อจะทำน้ำพริกข่าปลาทูมัน เพราะว่าอันที่ตำไว้มันก็หมดกินแล้วเนาะ แม่น้อยมีข่า อบปลาทูมันแล้วก็จะอบข่า เครื่องปรุงเรามีอะไรบ้าง นี่ไง พริกป่นอยู่ไหนหนอ ใส่พริกป่น พริกป่นก็สั่งมาจากเมืองไทยเลยจ้า เดี๋ยวเราจะสั่งใหม่เพราะมันจะหมดแล้ว แม่น้อยมักกินพริกป่นหยาบๆ แบบนี้ค่ะ มันแซ่บ เครื่องปรุงเรามีแค่นี้ เราเตรียมกระปุกใส่นะคะ เตรียมกระปุกไว้ใส่กิน เผื่อมันเกิน เผื่อมันเกินค่ะ เตรียมไว้สองกระปุก รอปลาทูมันเฮาก่อน แกะเนื้อก่อน ตัวเบ้อเร่อเลย เนี่ย ข่าอบมาแล้วก็โขลกค่ะ ใช้เวลาหน่อยนะ แต่ว่าหอมหอม หอมข่ามากเลย ขอโขลกแป๊บนึง โอ้โห เอาซะหอบขึ้นเด้อพี่น้อง อย่าสิว่าเด้อ วันนี้ใส่ปลาทูมันลงไป เฮาเฮ็ดหลายมื้อนี้ เพราะว่ามันแซ่บ แม่น้อยกินง่ายสะดวก พอกินแล้วติดใจน้ำพริกข่าก็ต้องดัดแปลงสูตร ใส่นั่นใส่นี่เข้าไป โขลกปลาทูกับข่าให้เข้ากัน ถามว่าใส่เครื่องปั่นได้ไหม ได้ค่ะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นเอาก็ได้ แต่ว่าแม่น้อยก็มักโขลกเนาะ ช่วงนี้ก็จะใส่รสดี เฮาเฮ็ดหลาย เฮาใส่พริกหลายนำพี่น้อง ผงนัว พอ พริกใส่ทีหลังค่ะ โขลกไปก่อน ขอโขลกอีกแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ๋ย เรียบร้อย ใส่พริกเข้าไปจ้า ใส่ถุงหนึ่งเลยค่ะ ใส่หนึ่งถุงเข้าไปเลย เราก็จะโคลนให้เข้ากันก่อน ผู้ใดมักพริกแบบบดละเอียดก็บดละเอียดนะคะ อันนี้ความการแม่น้อยมักพริกหยาบเป็นส่วนโตอยู่แล้วค่ะ กลางหลังจากที่เฮาโขลกละเอียดแล้วเนาะ ผสมแล้วก็ชิมค่ะ ก้างเยอะมาก ตาบ่ดี ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ บัดนี้ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเพื่อไปตัดความเค็ม เพื่อไปตัดความเค็มของอัน ของปลาทูนะคะ แล้วมันก็จะได้ไป เอิ้นหยัง มันจะได้นวลเนียนอร่อย รสชาติมันจะได้กลมกล่อมนะ แต่ว่าถ้าปลาทูเค็มเฮ็ดก็ต้องลดรสดีลงนะคะ เพราะว่าปลาทูเค็มจะเค็มกว่าปลาทูมันนะคะ ปลาทูมันจะมีความเค็มแต่จะเค็มพอดี บ่เค็มแฮง ใช้เวลาในการโขลกให้เข้ากันอีกแป๊บนึง เนี่ย พอเข้ากันแล้วมันก็จะสวย มันก็จะไม่ได้ร่วนซุยเหมือนเมื่อกี้นะคะ พอมีน้ำมะขามเปียกเข้าไปนะคะ นี่ เราก็จะซิมบาดนี้ โอ้ย ก้าง เจอแล้วหนึ่งตน ชิมค่ะ คลุกเคล้า คลุกข้าว โรยขนมปัง แซ่บแล้วค่ะ แต่ว่าจะจืดไปหน่อยนึง เดี๋ยวแม่น้อยจะใส่รสดีเพิ่มอีกนิดนึง ผงชูรสรอแล้วค่ะ ลูกพ่อแล้ว ใส่รสดีลงไปให้ความเค็มอีกหน่อยนึง จบสิ้นกระบวนการคลุกๆ ให้เข้ากัน โอ้ ตักไปก็จะเห็นกะก้างได้บ่เนี่ย อู้ย แซ่บพี่น้อง แซ่บอร่อยอลังการ เก็บไว้ได้นานด้วยค่ะเด้อ ใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าเฮ็ดหลายๆ น่ะ แพ็ค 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 แพ็คตามที่เรากินนะคะ แล้วก็แบ่ง ใส่กระปุกหรือสิใส่ถุงน้อยก็ได้ เข้าช่องฟรีซเก็บไว้ได้ สบายๆ เลยค่ะ เนี่ย รอสักครู่นะคะ เสร็จสิ้นขบวนการ แซ่บนัวคั่วกลิ้งเลยจ้ะ พร้อมแล้วที่จะตักใส่กล่อง โอ้ ได้หลายแฮง สองกระปุกเตรียมไว้นะ บ่น่าจะพอ น่ากินบ่คะ รสดีก็สิมีเกลือ มีอันนั้นมีนี่ผสมมานำเนาะ แซ่บพี่น้อง ปลาทูมันพอเอามาตำใส่น้ำพริกข่าแล้ว ไม่มีกลิ่นปลาทูเลยนะคะ แต่จะมีรสชาติของปลาทูเค็มนะคะ ผู้ใดที่จะเอาไปกินอยู่หม่องเฮ็ดงาน ย้านฝรั่งเหม็น ไม่มีค่ะ ห่อขนมปัง เฮ็ดเป็นแซนด์วิชใส่ <coughs> น้ำพริกข่าปลาทูมัน โอ้ย แซ่บคือกันจ้ะ น่ากินไหมอ่ะ มาเด้อ ลองไปทำดู รับรองว่าสูตรนี้อร่อยชัวร์ไม่มั่วนิ่มแน่นอนจ้า